โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DEFTSHEEP นะครับผมสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้เรามาร่วมเปิดจักรวาล comic ของ The Legend of Korra กันนะครับผมกับ comic ชุดแรกที่ออกมาครบ สาม เล่มแล้ว ในชื่อว่า Turf War นั่นเองครับ เรื่องราวต่อจาก Animation Book สี่ เลยนะครับผม ผมหวังไว้ว่าข้อมูลส่วนนี้นะครับผมจะช่วยเติมเต็มความสนุก และความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆได้มากขึ้นนะครับผมและเหมือนเดิมครับ จะมีการอ้างถึงคำศัพท์ตัวละครสถานที่และก็เหตุการณ์ที่ได้เคยกล่าวไปในคลิปก่อนๆด้วย ซึ่งผมแนะนำให้ดูจบทั้งสี่ book ก่อน อีกอย่างก็คือผมจะเล่าเหตุการณ์ตามหน้าหนังสือนะครับ อาจจะไม่ได้เรียงตามไทม์ไลน์นะ ก็ลองฟังกันดูก็แล้วกันครับผม ในส่วนของ comic ของคอร่านะครับผมเนื่องจากว่า หนึ่ง เล่มเนี่ยมันยาวมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตแบ่งออกเป็น part part เป็น สาม part ตามเล่มก็แล้วกันนะครับผม ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยจะเป็น Turf War Part หนึ่ง เท่านั้นนะครับผม ส่วนเรื่องของการ recap moment แล้วก็สรุปเนื้อเรื่องนะครับผมจะนำไปไว้ในส่วนของ part สามนะครับผมไม่ต้องห่วงนะ มันไม่ได้หายไปไหนนะครับผม เอาละครับผมไม่เสียเวลาแล้วครับ เราไปเริ่มกันเลย คอร่ากับอาซามินะครับผมจูงมือกันเดินผ่านเข้าประตูวิญญาณไปนะครับกลางเมือง Republic City เข้าสู่โลกวิญญาณนะครับผมอาซามิเดินไปรอบๆด้วยความตื่นเต้นกับการเยี่ยมเยียนโลกวิญญาณเป็นครั้งแรกของเธอ คอร่าก็ดีใจนะครับผมที่เห็นว่าแฟนสาวเธอเนี่ย happy แล้วก็กล่าวเตือนว่าหลายๆอย่างที่นี่เนี่ยมันคาดเดาไม่ค่อยได้ อยู่ใกล้ๆกันเอาไว้จะดีกว่า ทั้งสองนะครับผมทอดสายตาออกไปยังทุ่งกว้างนะครับสุดลูกหูลูกตา ชมทัศนียภาพอันสวยงามของโลกวิญญาณ วิญญาณก็โบยบินไปรอบๆนะครับ วิญญาณนกมังกรเนี่ยปรากฏตัวขึ้น แล้วก็บินเข้ามาหาพวกเธอ คอร่าพาอาซามิขึ้นหลังเจ้านกมังกรไป ทะยานออกไปด้วยความร่าเริงนะครับ เดินเท้าต่อไปตามทางที่มีต้นไม้สุดแปลกตา ประดับไปด้วยเหล่าวิญญาณผู้อาศัย กระโดดเล่นกันบนเห็ดยักษ์ ว่ายน้ำเล่นกันอย่างเพลิดเพลิน และปูเสื่อนั่งชมวิวน้ำตกวิญญาณอันสวยงาม ทั้งสองนะครับผมตัดสินใจจะปีนหินเบื้องหน้าแข่งกัน อาซามิดูเหมือนจะนำอวตารได้อยู่หน่อยนึง แต่คอร่ากลับบอกว่าเธอออมมือให้ต่างหาก ตอนนั้นเองที่เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้น ปรากฏว่าหินที่พวกเธอปีนนั้น คือวิญญาณขนาดยักษ์ที่รำคาญเพราะมีอะไรบางอย่างมาเกาะบนตัวมัน คอร่ากล่าวขอโทษด้วยความไม่รู้ แต่ดูเหมือนว่าวิญญาณตนนี้จะไม่ยอม และยิ่งโมโหหนักขึ้นไปอีก เมื่อรู้ว่าคนที่มาปีนตัวมันนั้นคืออวตาร เปิดประตูวิญญาณเหนือและใต้ก็ว่าพอแล้วนี่ยังสร้างประตูบานใหม่ขึ้นมาอีก มันชักจะเกินไปแล้ว โลกมนุษย์กับโลกวิญญาณควรถูกแยกกันแบบที่เป็นมา จงออกไปซะและอย่ากลับมาอีก แม้ว่าคอร่าจะพยายามอธิบายแล้วก็ตามว่ามันเป็นอุบัติเหตุเท่านั้น เจ้าวิญญาณก็ขว้างสองสาวออกไปสุดแรง คอร่าใช้ Airbending save ทั้งตัวเองและแฟนสาวให้ลงเหนือพื้นอย่างปลอดภัย คอร่าขอโทษอาซามิที่ทำให้ต้องมาตกในอันตรายแบบนี้ เธอหวังไว้ว่าการพักผ่อนในครั้งนี้มันจะ perfect อาซามิเองก็ไม่ได้ถืออะไรครับผม เพราะว่าแย่กว่านี้เนี่ยก็เจอมาแล้ว แต่คงต้องกลับกันแล้ว เพราะว่าเสบียงเนี่ยปลิวหายไปหมดเลย แต่มีอย่างหนึ่งที่อยากจะทำก่อนไป ทั้งสองจ้องหน้ากันอย่างรู้ใจ ก่อนจะค่อยๆ บรรจงจุมพิตกันเป็นครั้งแรก อันเป็นสิ่งที่ทั้งคู่รอคอยมานานมาก และดูพวกเธอจะมีความสุขมากๆเช่นกัน คอร่าเล่าให้ฟังว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกที่อาซามิพาเธอไปขับรถแข่ง เธอรู้สึกโล่งอกมากๆ ตลอดชีวิตเธอมีแต่คนบอกว่าเธอมุทะลุ เจ้าอารมณ์และรุนแรง ไม่เคยมีใครเข้าใจเธอแบบที่อาซามิทำได้มาก่อน อาซามิบอกว่า สาม ปีที่คอร่าหายไปนั้นมันนานที่สุดเลย เพิ่งจะรู้ตัวนี่แหละว่าคอร่าสำคัญขนาดไหน เกือบจะเขียนลงไปในจดหมายแล้วตอนนั้น แต่ที่ไม่ได้เขียนลงไป เพราะว่าคิดว่าปลายทางนั้นอาจจะไกลเกินเอื้อมแล้ว และกลัวว่าคอร่าจะไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกัน กลัวว่าอาจจะไม่ได้กลับมาเจอกันอีกแล้ว และตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง คอร่าอธิบายกลับว่าหลังจากที่โดนพิษประหลอดไป จิตใจของเธอนั้นหลงไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่อาซามิก็อยู่ข้างๆเธอตลอดเลย ที่เขียนจดหมายไปหาอาซามิคนเดียวน่ะ ตั้งใจเขียนนะ แม้ว่าตอนนั้นจะยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองก็ตาม วิญญาณนกมังกรบินลงมารับ เหมือนว่ามันจะสัมผัสได้ถึงตัวคอร่า มันก็ไม่ใช่วิญญาณทุกตนสักทีเดียวที่จะเกลียดอวตาร อาซามิเร่งให้กลับเมืองไปพักผ่อนกัน ถึงแม้ว่าจะอยากอยู่ที่นี่ต่อก็ตาม คอร่าบอกอาซามิว่าพักร้อนครั้งนี้มันยังไม่จบ และกระซิบบางอย่างกับเจ้านกมังกร มันจึงเปลี่ยนทิศทางในการบิน คอร่าบอกว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ เจ้านกมังกรนำพวกเธอมายังประตูวิญญาณเหนือใต้ โดยคอร่าจะยังไม่กลับรีพับลิกซิตี้ แต่เลือกที่จะไปเยี่ยมพ่อแม่ของเธอแทน อาซามิไม่มั่นใจนัก แต่คอร่าบอกว่าไม่เป็นไร พวกเขาจะต้องตื่นเต้นแน่ๆ ทอนรักและเซนนาให้การต้อนรับลูกสาวและอาซามิอย่างอบอุ่น แต่นึกไปว่าพวกเธอไปพักร้อนซะอีก ทำไมกลับมาเร็วจัง มีอะไรหรือเปล่า คอร่าบอกว่าพวกเธอไม่เป็นไร เซนนาจึงชวนให้อยู่กินข้าวกันก่อน ระหว่างมื้ออาหาร เซนนาได้ถามถึงทริปของทั้งคู่ว่าเป็นยังไงบ้าง คอร่าหันไปดูอาซามิที่ยังไม่ปริปากอะไร เธอเลยบอกว่ามันก็สนุกดี และตัดสินใจที่จะบอกพ่อแม่เธอ เรื่องของเธอกับอาซามิ โดยบอกว่าเธอค่อนข้างกังวลนิดหน่อย คือเธอกับอาซามิน่ะเป็นเพื่อนกันมานาน พวกเธอเองก็แปลกใจเหมือนกัน อาซามิพูดต่อให้ว่าเธอกับคอร่ารู้สึกเหมือนเหมือนกันเลย ก็เลยคบหากัน เซนนากับทอนรักอึ้งไปสักพักหนึ่ง ก่อนจะยิ้ม แล้วก็กล่าวชมด้วยความดีใจ คอร่าโผกอดแม่ของเธอที่เข้าใจ อาซามิเองก็เช่นกัน ทอนรักถามว่าบอกใครไปแล้วบ้าง คอร่าจึงบอกว่าพ่อกับแม่เป็นคนแรกที่รู้ แต่พอกลับไปถึง Republic City แล้ว จะบอกทุกคนให้รู้ให้หมดเลย ทอนรักเตือนให้ระวัง เก็บชีวิตส่วนตัวไว้เป็นส่วนตัวดีกว่า แม่เธอเสริมว่าคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะรับไม่ได้นะ คอร่าบอกว่าเธอไม่แคร์ นั่นมันปัญหาของคนอื่น เธอจะบอกใครก็ได้และหงุดหงิดใส่ ทอนรักและเซนนาพยายามปรามลูกสาวว่าอย่าเพิ่งหลงไป คอร่าบอกว่าไม่คิดเลยว่าพ่อแม่จะเป็นคนใจแคบแบบนี้ ก่อนจะพากันออกไป โดยไม่ฟังพ่อแม่ที่พยายามปรามอีกครั้ง สองสาวมุ่งหน้ากลับไปทางประตูวิญญาณใต้ คอร่าขอโทษอาซามิเรื่องพ่อแม่ อาซามิบอกว่าเธอเข้าใจที่พวกท่านเป็นห่วง และเธอก็ไม่อายด้วยที่คบกับคอร่า ถ้าอยากจะประกาศให้โลกรู้แล้วก็ เธอก็ไม่ว่าอะไร แต่บางอย่างในตัวเธอกลับอยากให้เก็บเรื่องนี้ เอาไว้แค่สองคนเท่านั้น อย่างน้อยก็สักพักหนึ่ง ก็เลยลังเลที่จะบอกพวกท่านด้วยตัวเองในตอนแรก คอร่ากล่าวขอโทษอีกครั้งที่ผลีผลามไป อาซามิหันมาบอกคอร่าว่า เธอเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่เรามีกันและกัน เหมือนที่โลกวิญญาณนั่นแหละ ทั้งพิเศษและล้ำค่า แต่คงไม่ใช่ทุกคนที่จะมองแบบนั้น คอร่าตอบรับว่าไม่ว่าใครจะว่ายังไงเกี่ยวกับพวกเธอ เธอก็จะไม่ไปไหน ก่อนจะพากันเดินเข้าประตูวิญญาณไป ณ ประตูวิญญาณบานใหม่กลางเมืองรีพับลิกซิตี้ คอร่าและอาซามิกลับออกมาจากโลกวิญญาณ พบกับชาวประเทศวายุกับชายปริศนาพร้อมกับวิศวกร ที่ดูเหมือนกับว่ากำลังพยายามขับไล่พวกเขา จิโนร่าเผชิญหน้ากับชายคนนี้ และบอกว่าเธอจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ดินแดนแห่งนี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าวิญญาณ ชายในชุดสูทกลับบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ในครอบครองของเขา คอร่ากับอาซามิเข้าแทรกและถามว่าเกิดอะไรขึ้น จิโนร่าบอกว่าเธอกำลังฝึกสมาธิกันอยู่ใกล้ๆ และชายคนนี้ก็เข้ามาไล่ เขาแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อวอนยองคึม ยินดีมากๆที่ได้พบอวตาร อาซามิรีบถามทันทีว่าเขามาทำอะไรที่นี่ ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะรู้จักกันมาก่อน คึมบอกว่าเกือบจะจำอาซามิไม่ได้เนี่ย พบกันครั้งสุดท้ายตอนเธออายุได้สิบสี่ปีเอง ปรากฏว่าเขาเคยทำธุรกิจกับพ่อของเธอนั่นเอง ซึ่งเกี่ยวกับพวกอิควาลิส เลยทำให้อาซามิไม่ค่อยชอบหน้าหมอนี่นัก เขาขอให้คอร่าพาผู้บุกรุกพื้นที่นี้ที่เขาอ้างสิทธิ์ออกไป จิโนร่าบอกว่าคึมคนนี้ตั้งใจจะสร้างตรงนี้เป็นสวนสนุก และจะสร้างถนนเข้าไปสู่โลกวิญญาณด้วย เพื่อทำธุรกิจท่องเที่ยว คึมอ้างว่ามันคือการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ โลกวิญญาณเป็นสถานที่อันสวยงาม ที่ทุกคนควรได้รับโอกาสในการไปเยือน อาซามิกล่าวว่าที่นั่นสวยงามและคนอย่างคึมไม่ควรจะเข้าไป คึมเถียงว่าบริษัทเขาเป็นเจ้าของที่นี่ มีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ วิญญาณปลาไหลมังกรเข้าแทรก กล่าวว่าคึมก็เป็นแค่มนุษย์ ผู้ไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คิดว่ามีแค่กระดาษใบนั้น แล้วจะอ้างสิทธิ์ในการบุกรุกโลกวิญญาณได้เหรอ ก่อนจะขอให้คอร่าปิดประตูบานนี้ลง มันไม่ควรอยู่ตรงนี้ รังแต่จะเป็นเหตุให้มนุษย์อย่างคึมเข้าไปสร้างความเสียหาย มันต้องปกป้องเผ่าพันธุ์ของมันเหมือนกัน คอร่าบอกว่าเธอเข้าใจ แต่การปิดประตูบานนี้มันไม่ใช่การแก้ปัญหา เธอเกือบตายด้วยซ้ำในตอนที่เกิดประตูบานนี้ขึ้น เธอเชื่อจริงๆว่าพลังวิญญาณจะประสานผู้คนในเมืองนี้เข้าด้วยกันได้ เจ้าปลาไหลมังกรจึงบอกว่ามันบังคับคอร่าไม่ได้หรอก แต่นั่นเป็นความรับผิดชอบของเธอ ที่จะต้องทำให้พวกมันปลอดภัย อาซามิและชาวประเทศวายุก็จะร่วมด้วยช่วยกัน คึมยังคงไม่ยอมและสั่งให้ทุกคนออกไปเดี๋ยวนี้ คอร่าเข้าสู่สภาวะอวตารก่อนจะขู่ให้เขายอมออกไป คึมเลยเรียกคนของเขาทั้งหมดขึ้นรถหนีออกไปแต่โดยดี ณ มุมหนึ่งของเมือง สองแก๊งมาเฟีย Triple Threat Triad และ Creeping Crystal กำลังปะทะกันอย่างดุเดือด บ้านเมืองได้รับความเสียหายด้วยเช่นกัน ปรากฏภาพชายในชุดคลุมสีน้ำตาลแอบมองอยู่ใกล้ๆ ฝ่ายคริสตัลถามหาหัวหน้าคนใหม่ของ Triple Threat ในจังหวะที่คริสตัลกำลังได้เปรียบและกำลังจะปิดฉากนั้น ชายในชุดคลุมเผยตัวว่าเขาคือหัวหน้าคนใหม่ของแก๊ง และศึกนี้จะจบลงก็ต่อเมื่อเขาบอก พร้อมหยิบอาวุธประจำกายเป็นตะขอหัวเสือคู่ออกมา เขาลงสู่สนามรบ หลบการโจมตีได้อย่างคล่องแคล่ว เคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็ว จนล้มสองมาเฟียแก๊งคู่แข่งลงไปได้ในพริบตา ก่อนจะได้ยินเสียงบางอย่าง และหลบก้อนดินที่พุ่งเข้ามาหาได้ทันเวลา เมื่อรู้ตัวอีกทีถูกรุมด้วยสามคริสตัลซะแล้ว หญิงผมม้าสวมสบายเรียกชายในชุดคลุมว่าโทคุก้า เขายังไม่ยอมแพ้ ใช้ตะขอปาดการโจมตีได้ และพุ่งเข้าสกัดจุด บล็อกชี้ของสาม Earthbender ลงไป สองสาวและหนึ่งใน Earthbender หมดสภาพที่จะสู้ต่อ โทคุก้าเรียกหญิงในสบายกลับว่าจากาล่า เขาเงื้อตะขอเตรียมปลิดชีพ แต่เสียงไซเรนดังช่วยชีวิตจากาล่าไว้ได้ก่อน หลินเข้าสู่ที่เกิดเหตุสองมาเฟียสั่งถอยทัพ หลินจับมูชิ มาเฟีย Triple Threat เอาไว้ได้ มาโก้ที่แขนยังพันผ้าอยู่ และโบลินในชุดตำรวจก็ตามมา โบลินแลดูจะตื่นเต้นมากกับการปฏิบัติหน้าที่ เขาสกัด Triple Threat ได้คนหนึ่ง ก่อนจะจำได้ว่าเขาคือทูโทพิง ผมขอเรียกหมอนี่ว่าปิงสองโป้งก็แล้วกันครับ หลินสั่งให้นำตัวหมอนี่ไปขังเพื่อเตรียมสอบสวน เมื่อทั้งสองออกรถไป ปิงกล่าวทักทายสองพี่น้องตำรวจอย่างร่าเริง พอรู้จักกันอยู่แล้ว โบลินก็ทักทายกลับอย่างเป็นมิตร ว่าตอนนี้เขาได้งานจากหลินเป็นคู่หูมาโก้ มาโก้ย้ำว่าแค่ชั่วคราวเท่านั้น ปิงเนี่ยแลดูจะพูดมากไปหน่อยจนมาโก้รำคาญนะครับ และยังหันไปเล่าให้เพื่อนฟังอีกว่ารู้จักสองคนนี้เนี่ยมาตั้งแต่อยู่ในแก๊ง แต่ดูตอนนี้สิมันเป็นตำรวจเฉยเลย ภูมิใจจริงๆ โบลินก็กล่าวขอบคุณนะครับผม ส่วนมาโก้เนี่ยก็หงุดหงิดใจ ว่าแต่ทำไมให้คนแขนเดียวขับรถวะ โบลิน ณ สถานีตำรวจชั่วคราว ลินสอบสวนปิงสองโป้ง เธอพยายามเค้นหาว่าหัวหน้าคนใหม่ของ Triple Threat คือใคร แต่ปิงนั้นไม่ยอมพูด มาโก้เรียกหลินบอกว่าเขาได้ไอเดียแล้ว หลินกลับไปคุยกับปิง บอกว่ามาโก้สอบสวนมูชิ และหมอนั่นบอกว่าปิงเป็นคนบงการทั้งหมดที่ไปโจมตีแก๊งคริสตัล ปิงจึงบอกทันทีว่ามูชิโกหก แผนของโทคุก้าต่างหาก เมื่อรู้ตัวว่าเผลอพูดออกไป ปิงก็เลยเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ใจกลางเมืองเนี่ยมันพังลงไป เขตปกครองของแต่ละแก๊งเนี่ยก็พังลงไปด้วย Triple Threat Red Monsoon อักนิไค เทอร่า ทุกแก๊งกระจัดกระจายกันไปหมดเลย จนกระทั่งโทคุก้าเนี่ยฉวยโอกาสเข้าควบคุมความโกลาหลนี้ฆ่าไวเปอร์หัวหน้าแก๊งคนเก่า และเกณฑ์คนจากแก๊งต่างๆมารวมกัน ใครที่ไม่ทำตามเนี่ยก็จบไม่สวยเท่าไหร่ มาโก้ก็ได้สรุปให้ว่าโทคุก้าเนี่ยพยายามจะรวมแก๊งคริสตัลเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ของมันด้วย มาที่แคมป์ผู้อพยพชั่วคราวกันครับ จูลีนะครับผมได้รับหน้าที่ในการเป็นผู้ควบคุมดูแลในการจัดส่งเสบียง เธอแจ้งข่าวกับชาวประเทศวายุทุกคนนะครับว่าของจากบาซิงเซเนี่ยมาถึงแล้ว และต้องการอาสาสมัครทั้งคนทำครัว คนจัดจ่ายของผ้าห่ม เสื้อผ้า และอื่นๆเต็มไปหมดเลย และยังขอให้ไคอาเนี่ยคอยรักษาผู้บาดเจ็บด้วย โดยทุกคนนะครับผมก็เต็มใจจะช่วยนะครับ เธอหวังว่าผู้อพยพเนี่ยจะได้รับความสะดวกสบายสูงสุด คอร่ากับอาซามินะครับผมมาถึงกล่าวทักทายทุกคน เทนซินเองก็ยินดีนะครับที่ได้พบกับลูกศิษย์ของเขาอีกครั้ง โอบกอดคอร่าด้วยความคิดถึงนะครับผม ก่อนจะกล่าวว่าหวังว่าจะสนุกกับการพักผ่อนนะ ยังมีผู้อพยพมาเพิ่มอีกเรื่อยๆเลย ถ้าไม่ได้จูลีเข้ามาช่วยเนี่ยคงแย่แน่ๆ ความเป็นผู้นำของเธอคนนี้น่ะค่อนข้างน่าประทับใจมากเลยนะ มากกว่าไรโคด้วยซ้ำ เขาไม่ทำอะไรเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ไม่แม้แต่จะลงมาดูด้วยซ้ำ เอาแต่เตรียมตัวเลือกตั้งครั้งถัดไป คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ปลื้มนักนะ ที่เขายอมจำนนแก่คูวิด้าตั้งแต่แรก ทำให้คะแนนนิยมเขาตกไป คนยังยอมโหวตตัวลีเมอร์มากกว่าเลย มิโลก็เลยยกเจ้าโพกิขึ้นมานะครับ บอกใช่แล้ว ประธานาธิบดีโพกิเนี่ยแหละ อาซามิถามเทนซินกลับว่าพวกเธอเนี่ยพอจะช่วยอะไรได้บ้าง ไคอาจึงแจ้งว่าพวกผู้อพยพเนี่ยชื่นชมวีรกรรมของคอร่ามากเลยนะ ที่ช่วยเมืองเอาไว้ ถ้าอวตารออกไปปรากฏตัวให้เห็นสักหน่อยแล้วก็คงจะดีไม่น้อยเลย เทนซินเองเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับคอร่าเนี่ยจึงชวนอาซามิให้ออกไปด้วยกันแต่อาซามิกลับปฏิเสธเธอขออยู่กับจูลีช่วยทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ดีกว่า คอร่าหันมาถามว่าแล้วการ cheer up คนพวกนี้มันไม่เป็นประโยชน์เหรอ อาซามิรีบแก้คำบอกว่าก็คนเขาอยากเจออวตารไม่ใช่ตัวเธอ ขอให้ทำเต็มที่ก็แล้วกันแล้วก็แยกกันไปเหมือนจะผิดใจกันนิดหน่อยนะครับเทนซินอาสานะครับผมว่าจะไปกับคอร่าเองไคอาเนี่ยก็เหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะครับผมจากเหตุการณ์นี้คอร่าใจสลายทันทีเมื่อเห็นจำนวนคนมากขนาดนี้ต้องอพยพออกมาผู้คนนะครับผมเริ่มรุมล้อมเข้ามาครับพากันกล่าวทักทายปรบมือต้อนรับอวตารผู้เคารพรักอย่างยินดีนะครับผมคอร่าเริ่มกล่าวนะครับ ข้าเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกท่านถ้ามีอะไรให้ข้าช่วยแล้วก็บอกข้าได้เลยเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับผมผู้คนเนี่ยก็เริ่มเรียกร้องนะครับตั้งแต่ให้ช่วยอุ่นชาให้หน่อยหาตาของตุ๊กตากระทิงเหาะให้มาเยี่ยมภรรยาที่ป่วยหาหมาไม่เจอหรือแม้แต่ให้ช่วยพูดกับไรโคให้หน่อยว่าพวกเขาเนี่ยอยากได้บ้านที่เป็นบ้านจริงๆสักที เมื่อเห็นเช่นนี้นะครับผมเทนซินเนี่ยจึงพาตัวคอร่าออกไปนะครับเธอบอกว่าเดี๋ยวก่อนเธอได้ไอเดียแล้วเธอ earth bending นะครับผมยกตัวเองขึ้นแล้วก็ประกาศให้กับทุกคนฟังนะครับข้าเข้าใจว่าพวกท่านผ่านอะไรมามากมายทั้งเหนื่อยอ่อนฉุนเฉียวและโมโห ที่บ้านพวกท่านถูกทำลายลงไป นี่คือเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของพวกเราทุกคนในเมืองแต่ผู้มีปัญญาท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงมีทั้งดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับมุมมองของพวกท่าน นี่อาจจะเป็นโอกาสให้พวกเราเริ่มใหม่อีกครั้งข้าให้สัตย์ว่าจักทำสุดกำลังเพื่อให้พวกท่านมีที่อยู่อาศัยและหวังไว้เป็นอย่างยิ่งที่จะบูรณะ Republic City ให้เป็นเมืองแห่งความก้าวหน้าสำหรับทุกท่าน เราจะสร้างอนาคตใหม่อันสดใสด้วยกันใช้ชีวิตอย่างสมดุลพัฒนาโลกของเราให้เหมาะสมกลายเป็นสิ่งที่เราควรจะเป็นเพื่ออนาคตของเรา ผู้คนก็โห่ร้องนะครับผมปรบมือแสดงความขอบคุณแก่อวตารคอร่านะครับเทนซินเองเนี่ยก็ยิ้มไม่หุบเลย เมื่อกลับมายังเต็นท์นะครับผมจูลีเห็นว่าการมาเยือนของคอร่าเนี่ยแหละที่คนต้องการคอร่ากลับบอกว่าทีนี้แหละที่เธอต้องหาทางรักษาสัญญาให้ได้มอบบ้านใหม่ให้กับผู้คนเหล่านี้ให้ได้จูลีเลยบอกว่าอาซามิเริ่มออกแบบแปลนแล้วคอร่าก็เลยเข้าไปขอดูแปลนด้วยซึ่งอาซามิเองก็ยินดีให้ดูนะครับ เทนซินเห็นแบบนั้นก็เลยบอกไคอาว่าสองคนนี้เข้ากันดีเนาะไคอาก็เลยตอบว่าก็แน่สิเหมือนเธอจะรู้อะไรบางอย่างนะครับผมคอร่านะครับผมบอกว่าเธอจะนำแปลนเนี่ยไปเสนอไรโคนะครับเพื่อของงบสร้างซึ่งจูลีนะครับผมจะเป็นคนนัดประชุมให้ ที่ออฟฟิศของไรโคครับดูเหมือนว่าจะมีคนโทรเข้ามาขอคุยกับไรโคนะครับผมซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะไม่ว่างนะครับผมเลยให้ฝากข้อความเอาไว้ไรโคเนี่ยกำลังพิจารณาโปสเตอร์หาเสียงใหม่ของเขานะครับที่ที่ปรึกษาเนี่ยนำมาเสนอให้โดยมีสโลแกนว่าเลือกไรโคผู้ไล่ตื้อเผด็จการเขาขัดใจกับสโลแกนนี้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าอวตารต่างหากที่เป็นคนปราบคูวีร่าไม่ใช่เขาที่ปรึกษาเนี่ยจึงพยายามบอกว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยคิดว่าตัวเขาเนี่ยกลายเป็นคนขี้ขลาดไปแล้วละทิ้งพวกเขาแล้วก็ยอมแพ้ไปในตอนแรกเราต้องสร้างภาพลักษณ์แห่งความมั่นคงความไม่กลัวไรโคนะผมจึงตกลงเห็นด้วยนะครับกับที่ปรึกษาที่ชื่อว่าเว่นหยานนั่นเองครับผมก่อนจะมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นจูลีปรากฏตัวขึ้นครับผมพร้อมกับอาซามิและคอร่าบอกว่าเธอมาที่นี่ตามที่นัดไว้ตอนบ่ายสอง ไรโคบอกว่าขอให้ไวๆก็แล้วกันเพราะเขายุ่งมากคอร่าก็เลยหยิบโปสเตอร์ขึ้นมาแซวนะครับผมบอกว่ายุ่งเกี่ยวกับการไล่ตื้อเผด็จการเนี่ยนะทำเอาไรโคนะครับถึงกับกุมหน้าผากก่อนจะคว้าแผ่นกระดาษคืนมานะครับผมอาซามิเนี่ยเข้าเรื่องเลยนะครับเธอว่าเธอกับคอร่าเนี่ยไปค่ายอพยพมาคนที่นั่นเนี่ยต้องการที่อยู่อาศัยโดยอาซามิร่างแปลนมาแล้วเลยจะมาของบ แต่สองสาวก็ต้องผิดหวังนะครับผมเมื่อไรโคบอกว่าเขาให้งบกับกรมตำรวจไปแล้วบางส่วนและต้องใช้งบเนี่ยในการย้ายสถานที่ราชการด้วยนี่ยังไม่รวมที่จะต้องไปซ่อมแซมโน่นนี่อีกนะตอนนี้เนี่ยเกลี้ยงคลังแล้ว จูลีชี้ให้เห็นนะครับผมว่าประชาชนเนี่ยต้องการที่อยู่ยิ่งปล่อยไว้นานก็ยิ่งแย่อาซามินะครับผมอาสาจะออกงบบริษัทของตัวเองเนี่ยให้บางส่วนนะครับวาริอินดัสทรีก็จะร่วมด้วยเว่นหยานนะครับขอคุยกับไรโคเป็นการส่วนตัวเขาบอกว่านี่แหละคือโอกาสในการเพิ่มคะแนนเสียงอาจจะทำให้คนเนี่ยลืมเรื่องที่ไรโคสร้างเอาไว้ก็ได้ ไรโคจึงตอบว่าตกลงเขาจะหางบให้ ก่อนจะออกไปนะครับคอร่าหันมาบอกไรโคว่าเธอเจอคนคนหนึ่งที่ประตูวิญญาณมาหมอนั่นอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้นและยังพยายามจะสร้างสวนสนุกอีกด้วย ถ้าเมืองไปขอซื้อที่ดินตรงนั้นคืนมาแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าวิญญาณได้โดยจะมีสวนสาธารณะรอบๆไรโคก็ย้ำว่าตอนนี้ถังแตกแล้วไม่มีเงินแล้วคอร่าเลยตะโกนแซะไรโคว่าว่าถ้าพวกวิญญาณโหวตได้เนี่ยถึงจะแคร์พวกมันสินะ ที่เกาะอารามวายุครับผมคอร่ากับอาซามินะครับนั่งชมวิวกันที่ศาลาเข้าฌานนะครับจนกระทั่งไคอาเนี่ยมาพบทั้งคู่เข้านะครับผมบอกว่าอยากจะเจออยู่พอดีเลย เธอบอกว่าก็ไม่ได้อยากยุ่งอะไรหรอกนะ แค่อยากจะบอกว่าคู่อวตารกับสาวนักประดิษฐ์คู่นี้เนี่ยน่ารักดีนะ สองสาวถึงกับอึ้งว่ารู้ได้ยังไงเธอสงสัยตอนที่เทนซินบอกว่าเธอสองคนเนี่ยไปเที่ยวโลกวิญญาณด้วยกันนั่นแหละ จำได้เลยว่าตอนหนีเที่ยวกับแฟนสาวครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงมีความสุขมากๆเลยล่ะ คอร่าบอกว่าเธอไม่รู้มาก่อนเลยว่าไคอาเองก็ เอ่อชอบเพศเดียวกัน ไคอาก็เลยบอกนะครับผมว่าเพื่อนๆและครอบครัวเธอเนี่ยทราบดีแต่เธอเนี่ยไม่ได้ประกาศให้ทุกคนรู้ แล้วนี่บอกใครไปแล้วบ้างทั้งสองจึงบอกว่าพ่อแม่ของคอร่ารู้แล้วพวกท่านเข้าใจแต่เป็นห่วงมุมมองคนอื่นมากกว่าไคอาเลยบอกว่านั่นเป็นธรรมเนียมของเผ่าวารีพวกเรามักจะเก็บเรื่องครอบครัวไว้เป็นส่วนตัวไม่ได้ห้ามอะไรหรอกแต่ขนบเราสอนมาแบบนั้นคอร่าเลยถามว่าแล้วแองว่ายังไงตอนที่ไคอาบอก ซึ่งแองก็สนับสนุนนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยแองเติบโตมาในอารามวายุนะครับที่ที่ไม่มีการหลบซ่อนเรื่องความรักนะครับผมพระวายุเนี่ยยอมรับความแตกต่างของกันและกันได้โดยไม่ติดใจอะไรกันอยู่แล้วนะครับในทางประวัติศาสตร์แล้วประเทศอัคคีเนี่ยก็มีเรื่องแบบนี้นะครับผมจนกระทั่งโซซินเนี่ยได้ประกาศนะครับผมให้การรักร่วมเพศเนี่ยเป็นดั่งอาชญากรรมคอร่านี่ถึงกับหงุดหงิดเลยไคอาเล่าต่อนะครับผมว่าอวตาร KYOSHI เองเนี่ยก็รักทั้งสองเพศนะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเกี่ยวกับอาณาจักรปฐพีเลยท้ายที่สุดแล้วนะครับผมอาณาจักรปฐพีนี่แหละที่เปลี่ยนแปลงและยอมรับช้าที่สุดคอร่าถึงกับถอดใจนะครับกล่าวว่าบางทีพ่อแม่ของเธออาจจะพูดถูกขนาดอวตาร KYOSHI ยังไม่ได้รับการยอมรับเลย แล้วเธอทั้งสองคนจะไปทำอะไรได้อาซามิบอกว่าหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วผู้คนให้การยอมรับมากขึ้นอย่างน้อยก็คนในเมืองนี้ที่เข้าใจไคอาบอกว่าเรื่องของพวกเธอสองคนเนี่ยจะถูกเล่าขานด้วยตัวพวกเธอเองรอเวลามาเหมาะก็แล้วกัน โบลินกับมาโก้ปรากฏตัวขึ้นไคอาก็เลยขอตัวนะครับสองพี่น้องเนี่ยกล่าวทักทายเพื่อนสาวทั้งสองด้วยความคิดถึงนะครับผมโอดกอดกันเล็กน้อยโบลินบอกว่าโอปอลเนี่ยว่าเขาหล่อขึ้นเยอะเลยตอนใส่ชุดนี้แล้วโลกวิญญาณเป็นยังไงบ้างสองสาวก็อ้ำอึ้งที่จะตอบนะครับตอบเพียงว่ามันก็วิญญาณดี มาโก้เห็นว่าทั้งคู่ทำตัวแปลกๆนะครับผมทั้งสองเองเนี่ยก็ชั่งใจเหมือนกันว่าจะบอกสองพี่น้องดีไหม ในจังหวะที่คอร่านะครับกำลังจะบอกก็มีเสียงเรียกเธอดังขึ้นครับ จิโนร่าในร่างวิญญาณนะครับผมถอดจิตมาขอความช่วยเหลือบอกว่า Triple Threat เนี่ยมาที่ประตูวิญญาณแล้วก็โจมตีพวกเธอด้วยมาโก้ก็เลยถามว่ามีคนหนุ่มใส่เสื้อโค้ทอยู่ไหมผมดำถือดาบตะขอคู่ละมั้งซึ่งก็มีอยู่นะครับก่อนจะออกเดินทางกันไปทันทีนะครับผม เมื่อเข้าใกล้ประตูวิญญาณนะครับผมมาโก้เนี่ยไม่สามารถวิทยุไปหาคนอื่นได้นะครับเนื่องจากสัญญาณรบกวนจากประตูนะครับผมทำให้ศึกครั้งนี้นะครับผมไม่มีกำลังเสริม AIRBENDER กำลังจะปะทะกับ Triple Threat แล้วนะครับคอร่าลงพื้นที่ครับผมและเข้าช่วยทันที โทคุก้าเนี่ยก็สังเกตเห็นเธอด้วยนะครับมาโก้จะเข้าจัดการกับโทคุก้าเองให้คนอื่นแยกกันไปอาซามิเข้าช่วยเหลือคนอื่นนะครับผมส่วนมาโก้ก็วิ่งเข้าใส่โทคุก้าและเปิดฉากโจมตีเลยครับ โทคุก้ากระโดดหลบนะครับแล้วก็เข้าประชิดทันทีก่อนจะใช้ตะขอเนี่ยเกี่ยวมาโก้นะครับแล้วก็เหวี่ยงเขากระแทกพื้นเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ซ้ำคนล้มนะแต่ขอเว้นไว้สักคนก็แล้วกันโบลินเข้ามาขวางเอาไว้ก่อนนะครับในขณะที่มาโก้ค่อยๆฟื้นตัวเปลี่ยนหินในมือนะครับให้กลายเป็นลาวาและขว้างมันออกไปตัดตะขอหัวเสือขาดอย่างง่ายดายโทคุก้านะครับจึงควักระเบิดควันออกมาหวังใช้มันหลบหนี โบลินคลาดสายตาจากหัวหน้ามาเฟียไปก่อนจะกลับไปช่วยพี่ชายของเขาซึ่งมาโก้เรียกน้องชายเขาว่าคู่หูได้อย่างเต็มปากแล้ว วิญญาณจำนวนมากนะครับเดินทางออกมาจากประตูวิญญาณเจ้าปลาไหลมังกรนะครับผมสั่งวิญญาณทุกตนเนี่ยให้ปกป้องประตูวิญญาณเอาไว้สถานการณ์ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นไปอีกกลายเป็นศึกสามเศร้าไปแล้วครับระหว่าง AIRBENDER และทีมอวตาร Triple Threat และเหล่าวิญญาณ วิญญาณหินผายักษ์นะครับไล่บทขยี้มนุษย์พร้อมร้องคำรามคอร่านะครับผมขอให้เหล่าวิญญาณเนี่ยถอยออกไปปลาไหลมังกรไม่ยอมนะครับมันบอกว่าคอร่าล้มเหลวในการทำให้พื้นที่นี้ปลอดภัยคอร่าอธิบายว่าสิ่งที่พวกมันทำอยู่นี้อาจจะเป็นเหมือนการปกป้องโลกของพวกมันเองแต่มันไม่ใช่มนุษย์หวาดกลัววิญญาณอยู่แล้วการโจมตีจากพวกมันเองแบบนี้ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงไปอีกโทคุก้านะครับก็มองไปยังคอร่านะครับผมที่กำลังสนทนากับวิญญาณปลาไหลมังกรนะครับเริ่มกลายเป็นวิญญาณมืดครับพร้อมกล่าวว่าพวกมนุษย์เริ่มศึกนี้พวกมันต้องชดใช้ก่อนจะพุ่งไปทำร้ายคนอื่นนะครับ คอร่าพยายามบินตามไปเพื่อห้ามนะครับผมแต่ก็ต้องหยุดเมื่อเห็นอาซามิตกอยู่ในอันตรายนะครับเธอหันหลังกลับแล้วก็พุ่งไปขวางการโจมตีเอาไว้ปลาไหลมังกรมืดนะครับพุ่งเข้าโจมตีโทคุก้าการโจมตีจากหัวหน้ามาเฟียเนี่ยทำอะไรมันไม่ได้เลยนอกจากทะลุผ่านไปมันพุ่งเข้าโจมตีโทคุก้าครับทำให้เขาล้มลงในขณะเดียวกันคอร่าก็ปราบ Triple Threat ที่เหลือได้ก่อนจะเข้าไปดูอาซามิที่ไม่ตอบสนองด้วยความเป็นห่วงปลาไหลมังกรมืดหันมาเตรียมตัวพุ่งโจมตีอีกระลอกมันกล่าวว่าไม่เลิกยุ่งกับประตูใช่ไหมงั้นก็รับกรรมซะ มันมุ่งหน้าไปทางโทคุก้าพุ่งตัวทะลุผ่านหัวหน้ามาเฟียไปเลยโทคุก้าร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดคอร่านั้นเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย Triple Threat ทั้งหมดเข้ามาพาตัวหัวหน้าขึ้นรถหนีไป วิญญาณก็หนีกลับโลกวิญญาณไปด้วยตามคำสั่งของปลาไหลมังกร อาซามิฟื้นคืนสติในที่สุด ลืมตาขึ้นมาพบกับภาพคนรักของเธอ ก่อนจะจุมพิตลงไปด้วยความอุ่นใจที่รอดมาได้ คอร่าเลยบอกทุกคนว่านี่แหละ คือที่จะบอกก่อนหน้านี้ ทุกคนก็รายล้อมเข้ามานะครับด้วยความยินดี โบลินเนี่ยอยากจะ double date จังเลย จิโนร่าเองก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนมาโก้ก็พูดไม่ออกนะครับผม จนคอร่าสังเกตเห็นได้ ก็เลยถามว่าโอเคไหม มาโก้ก็เลยตอบว่าก็คบกันแล้วนี่ ไม่เป็นไรเอ่มไม่เป็นไรก็ก็โอนะ โบลินก็เลยเปลี่ยนเรื่องครับด้วยการตั้งคำถามว่าตกลงพวก Triple Threat ทั้งหมดเนี่ยมาทำอะไรกันแน่ ไม่ใช่ว่าพวกมันไล่เก็บพื้นที่ของคริสตัลอยู่เหรอ คอร่าคิดว่านะครับผมมีคนส่งพวกมันมาแน่ๆ เพื่อที่จะให้ AIRBENDER เนี่ยออกไปนะครับ และก็พอจะเดาได้ว่าเป็นฝีมือของใคร ในขณะเดียวกันนะครับที่ออฟฟิศของคึมใครบางคนนะครับผมบุกเข้ามาในห้องเขา ปรากฏว่าเป็นโทกุก้านั่นเองครับ เขาว่าไม่เห็นบอกก่อนเลยว่าอวตารจะโผล่มา คึมถึงกับอึ้งนะครับกับภาพที่เห็นโทคุก้านะครับผมกลายเป็นสัตว์ประหลาดนะครับหน้าตาน่ากลัว มีเกล็ดบนใบหน้า แถมแขนข้างหนึ่งยังกลายเป็นหนวดปลาหมึกไปแล้วด้วย เขากล่าวโทษคอรานะครับที่สั่งให้วิญญาณมาโจมตีเขา แต่การต้องมาเป็นตัวประหลาดแบบนี้ มันไม่อยู่ในข้อตกลงเลย คึมเสนอเงินให้ เขายอมจ่ายสองเท่าเลย ให้ปล่อยเขาไปเถอะ โทคุก้านะครับใช้หนวดรัดคอคึมขู่ยึดบริษัทของเขา ตอนนี้คึมต้องทำงานให้เขาแล้ว สำหรับ Turf War Part หนึ่ง นะครับก็จะจบลงตรงนี้ก่อนนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเรามาต่อกันใน Part สองในไม่ช้านะครับผม คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ แชร์ Subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ